สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตียานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันอังคารที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม บวกปรีวิวก่อนเกมนะครับ คืนนี้เรอัลมาดริดจะเปิดบ้านพบกับแอตเลติโกมาดริดในศึก ยู ซี แอล รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเล็กแรกนะครับ คืนนี้เวลาตีสาม เวลาเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน นะครับ ซึ่งโอ้โห ขอใช้คำอันเช่หน่อย มันเป็นเกมที่ยาก <laughs> นะ ซึ่งโอ้โห ผมว่า เรานี่ เสียหายพอสมควรไม่มีทั้งจูดเบลลิงแฮม ไม่มีทั้งเซบายอสด้วยนะครับ ที่ตอนนี้สำคัญกับทีมมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปปรีวิวกันช่วงท้ายนะครับ ซึ่งข่าววันนี้มีบทสัมภาษณ์ที่พี่ฟูนะครับผมมาเซโลไปออกรายการนะครับ ในสเปนนี่แหละ พูดถึงตอนที่เขาได้ ยู ซี แอล ปี สองพันสิบสี่ ครั้งนั้นเราก็ชิงใช่ไหมอ่า ชิงกับทางแอตเลติโกเนี่ยแหละเขาว่ายังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับความจุของสนามนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามาดริดเนี่ย กำลังพยายามนะครับจะเพิ่มความจุที่นั่งของในสนามให้ได้ เพื่อที่จะรองรับเป็นเจ้าภาพในนัดชิงบอลโลกปี สองพันสามสิบ เพราะว่ามีคู่แข่งอยู่ สอง สนามที่ไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ และปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมคืนนี้กับแอตเลติโกมาดริดเวลาตีสามนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญมากๆนะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เมื่อวานก็ไม่ได้มาเจอกันเนาะเมื่อวานไม่มีข่าวเลย <laughs> นะฮะอ่ะโอเคขอไปเริ่มที่บทสัมภาษณ์ของพี่ฟูนก่อนนะครับ คือครั้งนี้แกก็มาออกรายการคือช่วงนี้เนี่ยแกก็วนเวียนอยู่ในสเปนนี่แหละ เพราะว่าอย่างแรกนะครับ แกก็มีบ้านนะ อย่างที่สองคือลูกคนเล็กนะครับ ตอนนี้เข้า academy ของทางมาดริดเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็แบบ ชื่นใจนะ เพราะว่าลูกคนโตเนี่ยอย่างเอนโซอเวสใช่ไหมก็อยู่ในทีมชุด จูเวนิลเอไปแล้ว นะครับ ตามลำดับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ว่าลูกของมาเซโลจะเป็นไง แต่ลูกแต่ละคนเนี่ย <laughs> ไม่ได้เล่นในตำแหน่งพ่อเลยนะ เป็นตัวรุกหมดเลย นะครับอ่ะไปฟังบทสัมภาษณ์ของมาเซโลกันหน่อยดีกว่านะครับ อันนี้เขาไปออกรายการหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าลาลีวูเอลตานะครับ ผมเป็นรายการหนึ่งนะครับ เป็นวาไรตี้นี่แหละนะครับ ที่อยู่ในช่องของลาวัน ลาวันนะฮะเป็นช่องใหญ่เหมือนกันนะ ช่องวาไรตี้ใหญ่ในสเปนนะครับ เขาก็พูดถึงสองเรื่องหลักๆ เพราะว่าเขาโดนพิธีกรนี่แหละเขาถามนะครับ เอาเรื่องแรกก่อนเนาะ พิธีกรก็ถามว่า คุณคิดยังไงกับนัดชิง ยู ซี แอล ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยที่พบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ มาเซโลก็บอกว่าผมเห็นแฟนบอลของแอตเลติโกเนี่ยเปิดแชมเปญแล้วนะ แล้วก็นำเสื้อแชมป์เนี่ยออกมาแล้ว แต่ นะฮะมันเหมือนประมาณว่าเป็นการสร้างแรงกระตุ้นให้กับเราซึ่งพวกเขาเนี่ยณขณะตอนที่กำลังเปิดแชมเปญโป๊ะขึ้นมานะ เซคิโอรามอสก็โมงประตูเข้าไปเลย <laughs> เออแล้วเขาก็หัวเราะ นะครับก็ผมว่ามันเป็น กิมมิคและมันเป็นความรู้สึกณเวลานั้น ที่เขาแบบว่าโอ้โหแม่งสะใจว่ะอยากชนะเลยจะชนะมาดริดเหรอแต่ไม่ได้หรอกอะไรแบบนี้นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถามเกี่ยวกับเรื่องโมราต้า โมราต้าผู้ที่ย้ายไปทีมไหนก็บอกว่าเป็นความฝันของผมย้ายไปอยู่ยูเว่ความฝันของผมย้ายไปอยู่แอตเลติโกความฝันของผม นะอ่ะ เอ่อเรื่องของโมราต้านะครับมาเซโลก็ถูกถามว่ามีนักเตะมาดริดเนี่ยคนไหนที่ไม่ใช่มาดริดดิสต้านอกจากโมราต้าบ้างโอ้โห ถามแบบนี้คือประมาณว่าประมาณว่าโมราต้าเนี่ยถึงจะเป็นเด็กปั้นถึงจะเคยอยู่ชุดใหญ่มาดริดเนี่ย ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นมาดริดดิสต้าเพราะว่าไปทีมไหนเขาก็ เป็นความฝันหมดเลย <laughs> นะมาเซโลก็บอกว่า โมราต้าเออเขาเชียร์ทีมเดียวกับเราเหรอ แล้วก็หัวเราะแค่นั้นแหละนะครับอันนี้ก็เป็นสองคำถามหลักๆนะ อันอื่นก็เป็นถามจิปาถะ นะครับไปดูได้นะเขามีแบบว่าเป็นคลิปที่ตัดมาด้วยนะครับใน Twitter X นะครับเกี่ยวกับ คลิปสัมภาษณ์ของทางมาเซโลนี่แหละ เนาะ อ่ะและไปต่อกันที่พื้นที่ของสนามกันหน่อยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่า เออมันเป็นแคนดิเดตของสนามที่จะใช้ในนัดชิงบอลโลกปี สองพันสามสิบ ด้วยคือในตอนนั้นน่ะเดี๋ยวมันจะมีเจ้าภาพร่วมนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมีสเปน โปรตุเกส แล้วก็จะมีโมร็อกโกนี่แหละที่เป็นสามเจ้าภาพร่วมอีกเหมือนจะมีอีกหนึ่งทีมมั้งเอ้ยอีกหนึ่งชาติมั้งอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชาติไหนลืมไปแล้วนะครับที่จำได้คือสามชาตินี้ เขาบอกว่าเนี่ยมันมีสามประเทศใช่ไหมแต่ว่ามีสามสนามนะที่แย่งชิง เพื่อที่จะเป็นเจ้าภาพในนัดชิงบอลโลกปี สองพันสามสิบ นะครับ ไปดูเนื้อข่าวตรงนี้กันหน่อยนะครับจาก Relevo นะครับบอกว่า เรอัลมาดริดนะครับกำลังศึกษาความเป็นไปได้นะฮะในการเพิ่มความจุของสนามเบนาเบลเนี่ยจาก แปดหมื่น ที่นั่งให้เพิ่มมากกว่านี้นะครับเพื่อลุ้นเป็นเจ้าภาพในนัดชิงบอลโลกปี สองพันสามสิบ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมีสนาม Spotify คัมนูนะฮะก็ที่เพิ่งสร้างใหม่นี่แหละเดี๋ยวปีหน้าจะใช้ละ เขาบอกว่าของ Spotify คัมนูของบาร์ซ่าเนี่ยปรับปรุงจาก เก้าหมื่นเก้าพัน เป็นแสน นะฮะเป็นแสนเรียบร้อยและสนามกีฬาแห่งชาติของโมร็อกโกที่คาซาบลังกาสองสนามนี้เป็นสองสนามแคนดิเดตที่จะแข่งกับ เบนาเบลของมาดริด ตอนนี้ของเรา แปดห หมื่น ถ้าเอาแบบละเอียดละเอียดหน่อย แปดหมื่นหนึ่งพัน กับอีกสี่ที่นั่ง นะครับ สนามที่จุได้นะ แต่ ในช่วงฤดูกาลนี้เนี่ยไม่มีแมตช์ไหนเลยนะที่เต็มมากสุดนะครับ ก็คือแมตช์ที่เอลกลาซิโก้เนี่ยแหละ เจ็ดหมื่นแปดพัน อันนั้นก็คือเยอะมากๆแล้ว เกือบ แปดหมื่น แล้วนะฮะ ก็ยังไม่ถึง นะ แปดหมื่น แต่หากจะชนะสองสนามเนี่ย เราต้องเพิ่มความจุ อันเนี้ยมันยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษานะครับ ว่ามาดริดจะสามารถเพิ่มความจุได้ไหม คือตอนนี้ทุกคนเห็นไหม อันเนี้ยมันเป็นภาพแบบณปัจจุบันนี้ คือ แปดหมื่นหนึ่งพัน อย่างที่ผมบอกเนี่ย หรือว่า แปดหมื่น ทุ่นๆกลมๆเนี่ย มันเต็มละ จะเพิ่มความจุยังไง ให้มันเต็ม ให้มันได้แสน จะ เพิ่มจากด้านข้างเข้ามาข้างในเพิ่มต่อไหม หมายถึงว่าเติมเก้าอี้เข้าไป หรือว่าสอดแทรกเก้าอี้เข้าไปในช่อง ไม่ใช่ช่องดิ ต้องบอกว่าสอดแทรกเก้าอี้เข้าไปตรงที่แบบว่า อ่า มัน มันยังมีโซนที่ว่างอยู่ นะครับ คือมันตรงเนี้ยทุกคนเห็นไหม มันจะมีแบบข้างใต้ของอัฒจันทร์อีกชั้นหนึ่ง อัฒจันทร์เนี่ยมีหนึ่ง สอง สามชั้นใช่ไหม แต่มันจะมีข้างใต้เนี่ยเขาบอกว่ามันยังว่างๆอยู่ อันนี้ก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับ เพราะว่ามันเอะอะมันแบบ จะเพิ่ม จะเพิ่มไม่ได้อะ หนึ่งมันอยู่ที่งบนะครับ สองคือมันอยู่ที่ว่าถ้าสมมุติเพิ่มจำนวนเก้าอี้เข้าไปในโซนนั้นๆน่ะ อย่างที่บอก คนที่มาดูเนี่ย เวลาเขานั่งตรงนั้นเขาจะเห็นหรือเปล่า อ่า ต้องมาศึกษาเหมือนกัน นะ แต่หากอยากชนะอยากเป็นสนามเจ้าภาพ ในนัดชิงบอลโลกปี สองพันสามสิบ ก็ต้อง บรรจุให้ได้ หนึ่งแสน เพื่อที่จะเท่าเทียมกับบาร์ซ่าณเวลานี้ Spotify คัมนูปีหน้าเสร็จนะครับ เขาจะใช้อย่างเต็มที่ละนะ ของเราเนี่ยที่จริงมันเสร็จหมดละนะครับ ไม่มีอะไรละ แต่อันเนี้ยมันคือจะเป็นขั้นตอนการปรับปรุงเพิ่มเติมนะฮะ เห็นไหม คือท่านประธาน ฟลอเรนติโน เปเรสเราเนี่ยมีวิสัยทัศน์มีความคิดในการแบบเพิ่มมูลค่าเรื่อยๆนะ ให้กับทีมเราอะนะฮะ ไม่ว่าแบบเพิ่มจุดนู้นจุดนี้นะฮะ ห้อง วี ไอ พี นะครับ อะไรแบบเนี้ย หรือว่าเติมเก้าอี้เข้าไป เดี๋ยวจะให้แบบความจุมันเยอะขึ้น แต่เรื่องเสริมทัพเนี่ย เอาไว้ก่อน <laughs> เซ็งว่ะ โอ้ย นะ ก็ เรามาดูกันนะครับว่าเดี๋ยวมันจะมีการเพิ่มเร็วๆนี้ไหม เพราะว่าปี สองพันสามสิบ เหลือก็อีกไม่กี่ปีแล้วนะ เออ ก็ต้องทำ ต้อง ถ้าจะทำจริงอ่ะ ก็ต้องเร่งหน่อย นะครับ แล้วก็ไปปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมนะครับ คืนนี้เรอัลมาดริดจะเปิดสนามซานติอาโกเบร์นาเบวนะครับ พบกับแอตเลติโกมาดริดในมาดริดดาร์บี้บวกกับ ยู ซี แอล รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในแมตช์เดียวกันนะครับ คืนนี้เวลาตีสามนะ มันเป็นเกมที่ยาก คือ บางคนอาจจะงงผมพูดแบบคำคำนี้ทำไม มันเป็นคำที่ติดปากอันเช่ไปแล้ว เวลาเจอทีมใหญ่อันเช่จะพูดแบบนี้ตลอด นะครับอ่ะไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านนะฮะเรอัลมาดริดของโค้ชอันเช่นะครับข่าวดีนะครับจะได้บาลเบเด้เนี่ยกลับมาจากอาการบาดเจ็บแต่ ลุ้นนะครับว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงไหมซึ่งมีเปอร์เซ็นต์นะมีเปอร์เซ็นต์อย่างมากที่จะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ แล้วก็ส่วนในเกมนี้ก็จะไม่สามารถใช้งานนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บนะครับมิลิเต้ากาบาคาวบาเยโคนะฮะแล้วก็เซบายอสอันนี้ก็เจ็บหมดนะฮะ ส่วนจูดเบลลิงแฮมนะฮะติดโทษใบเหลืองครบห้าใบเกมนี้ก็มีประมาณห้าคนนะครับที่จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนฝั่งแอตเลติโกมาดริดของโค้ชซิมิโอเน่นะครับ ก็เข้ารอบติดอันดับในแปดนี่แหละนะฮะในแปดอันดับนะฮะก็สบายนะไม่ต้องเพย์ออฟเหมือนเรานะครับส่วนเกมนี้จะไม่สามารถใช้งานโกเก้และก็อัสปิลิกวยต้าได้นะครับที่มีอาการบาดเจ็บก็พักฟื้นตามระเบียบส่วนคนอื่นๆพร้อมหมดเลยนะครับไปดู squad list กันหน่อยเกมนี้นะครับผู้รักษาประตูกุกตัวลูนินฟรานกอนซาเลสนะครับกองหลังอาราบา นะฮะลูคัสบาเกตฟรานกาเซียรูดิเกอร์เมนดี้อาเซนซิโอนะครับกองกลางนะครับคามาวิงกาอ่าบาเวเด้นี่นี่นี่ไงชื่อมาแล้วนะฮะโมดริชชูอามินีอาดากือแลนะครับกองหน้าวินิซูสเอ็มบัปเป้โรดิโกเอนริกและบราฮิมนะครับไปดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงที่ค่าจากเว็บโซฟาสกอร์หน่อยเดี๋ยวผมย้ายตัวแป๊บนึง จะได้เห็นกันชัดๆนะครับอ่ะโอเคนะครับ วันนี้โซฟาสกอร์ให้อ่าบาเวเด้เล่นเป็นแบ็คขวาด้วยนะครับ ถ้า แบบนี้ก็ดีนะ <laughs> เออถ้าพูดจริงๆนะ อ่ะลองมาดูกันนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับกุกตัวเฝ้าเสานะครับแบ็คโฟเมนดี้รีดิเกอร์อเซนซิโอแล้วก็บาเวเด้แบ็คขวานะครับกองกลางนะครับสองคนนะครับก็จะมีคามาวิงก้ากับชูอามินี่กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสเลยนะฮะกองหน้าตัวรุกทั้งหมดวินิซิอุสบราฮิมดิอาสโรดิโกแล้วก็คิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ ฝั่งทีมเยือนนะครับก็แอตเลติโกมาในแผนเก่งของเขาแผนที่ใช้มาตลอดนะครับ สี่ สี่ สอง นะฮะยันโอบลักเฝ้าเสานะครับยอเรนเต้ คิมิเนสนะครับลองเล่แล้วก็กาลันนะครับ back four นะแล้วก็มิดฟิลด์ทั้งหมดนะครับมีซิมิโอเน่ลูกชายนะของเอลโชโลนี่แหละเนาะเดอปอลนะครับผมบาริออสแล้วก็ลีโน่นะครับลีโน่ช่วงนี้ขึ้นมาเล่นเป็นแบบ เอ่อเขาเรียกว่ามิดฟิลด์ทางฝั่งซ้ายเต็มตัวแล้วนะคือเมื่อก่อนเนี่ยเขามาจากแบบ แบ็คแบ็คซ้ายนะแต่อันที่จริงอ่ะถ้าสมมติบิวหลังเป็นสามคนอ่ะแล้วรับห้าคนเนี่ยลีโน่ลงมาช่วยได้นะครับกองหน้าคู่นะครับกริสมันคู่ฮูเลียนอวาเลสนะครับช่วงนี้ทำผลงานดีมากคู่นี้โอ้โหประสานงานกัน มันเป็นเกมที่ยากอีกละ โอ้ย คือผมยังเชื่อมั่นในทีมเหมือนเดิมนั่นแหละ และผมก็คิดว่าทุกคนน่ะก็เชื่อมั่นในทีมเหมือนเดิม แต่การเจอกับแอตเลติโกมันไม่ง่ายสักสักปีอยู่แล้วนะครับ คือปีที่มาเซโลบอกอะจำได้ไหมบทสัมภาษณ์เมื่อกี้มันก็เป็นปีที่แบบโอ้ต้องให้พี่มอสเป็นโหม่งโหม่งเข้าไปเพื่อตีเสมอในช่วงท้ายๆก่อน นะครับ ถึงจะไปต่อเวลาและพลิกชนะได้ นะมันก็มีอีกปีหนึ่งที่ดวลจุดโทษกันอีก นั่นแหละนะครับ มันไม่ได้ไม่ได้ง่ายเลย คือวิธีการเล่นนะของแอตเลติโกนะในลีกกับถ้วย ยู ซี แอล คล้ายๆกัน รับแน่นๆรอสวนโป้งเดียวอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าตัวรุกเขาอะจัดจ้านอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรา เวลามาอยู่ถ้วยนี้เนี่ย มันจะมีบัฟอย่างที่บอก ไม่รู้ว่าบัฟสิบห้าสมัยหรือเปล่า แซวแซว อืม ผมว่า ถ้าให้ดีสุดนะ มันต้องคลีนชีทแล้วก็ชนะไปสัก สองศูนย์ ก่อน ถึงจะดีนะ ถ้าไปเล่นในที่สนามของแอตเลติโกมาดริดแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะโดนสักลูกหนึ่ง อ่ะ นัดนี้ผมให้ สองหนึ่งแล้วกันผมเราโดนสักลูกหนึ่งแล้วก็ตุนนะความได้เปรียบไปอีกลูกหนึ่งนะครับ แต่ชนะเฉือนนะครับ ทุกคนให้เท่าไหร่ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ และก็ไปฟังบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของอันเช่กันหน่อยนะครับ อันเช่บอกว่าเรามีความทรงจำดีๆมากมายนะกับเกมแชมเปี้ยนส์ลีกในนัดล่าสุดที่เบร์นาเบวเนี่ยกับซิตี้ เหมือนเขาภูมิใจนะ เขาเน้นย้ำซิตี้มากนะ มันเป็นค่ำคืนที่พิเศษและแน่นอนว่าเราเนี่ยอยากเห็นมันอีกครั้งในคืนนี้ เราเนี่ยไม่ได้คิดว่าเราจะชนะเนี่ยนะแอตเลติโกด้วยการยิงเยอะนะ เพราะมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันจะเป็นเกมที่ต้องต่อสู้อย่างหนักและจะตัดสินในนัดที่สองที่บ้านแอตเลติโก เป้าหมายในเกมนี้คือเล่นให้ดีนะและคว้าความได้เปรียบไปก่อนในเกมนี้เพื่อไปสู่เลขที่สอง เราสามารถเออเราไม่สามารถคิดถึงการสร้างความได้เปรียบ โดยมีนัยยะสำคัญอะไรได้มากหรอกในเกมนี้ มันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยมีการแข่งขันที่สูง อยู่ในฟอร์มที่ดีด้วย และจะสูสีมากจนถึงช่วงสุดท้ายของเกม คืออยากชนะนะ ฟังดีๆนะ คืออันเช่เนี่ยอยากชนะ แต่ชนะถล่มอ่ะเป็นไปไม่ได้ แล้วก็ ทางแอตเลติโกตอนนี้ฟอร์มก็ดีมากๆด้วย เขาเลยบอกว่าหากชนะได้ก็อาจจะแบบเฉือน หรือว่าตุนความได้เปรียบไปได้ก่อนเล็กน้อย มาดูกัน หลายๆคนฟังบทสัมภาษณ์อันเช่แบบนี้แล้ว แต่พอสมมติจบเกมไป แพ้หรือว่าอะไรแบบเนี้ย บอกโอ้ นั่นแหละ บทสัมภาษณ์ข้ออ้าง บทสัมภาษณ์อะไรแบบนี้ใช่ไหม ผมว่าอันเช่ก็พูดได้ดีที่สุดเท่าที่จะพูดได้แล้วดูหน้าเขาเนี่ย เครียดนะ เออ เป็นอันเช่เวลานี้เครียดนะ เกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้มาเนี่ย เออ นะครับอ่ะมาลุ้นกันคืนนี้เวลาตีสามนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับค่อยมาคุยสดหลังเกมเวลาเดิมนะครับหกโมงครึ่งทุ่มแล้วนะฮะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะสำคัญจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยสดหลังเกมกันนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสตีย่าขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ